คุณเชื่อไหม แค่10 บาทก็เปลี่ยนชีวิตได้ ถ้าคุณไม่เชื่อดูนี่ อยากพลิกชีวิตแบบนี้ เพียงส่งฝาเข้ามาลุ้นโชคกับแคมเปญบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี 2
10 บาทได้ก็ดีครับ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ ถือว่าคุ้มครับ ทั้งได้ดื่มทั้งได้ลุ้นมอเตอร์ไซค์ทั้งได้ลุ้นทองครับ
อย่ารอช้า ล้านต่อไป 1 กรกฎาคมนี้
กรี๊ด กรี๊ดมันออกมา กรี๊ดมันออกมาครับ อย่าเก็บเอาไว้ ระบายมันออกมา กรี๊ดมันออกมาครับ
เดี๋ยวค่ะน้องๆคะ กรี๊ดอะไรกันที่แน่ๆไม่ได้กรี๊ดคุณชนะ
เอ้า
ใช่เพราะว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยเขาจะมีจับแจกล้านที่2จาก CARABAODANG แล้วไง
ถามน้องเขาก่อนหนูจ๊ะหนูจ๋าไม่ได้กรี๊ดพี่จริงๆเหรอ
เห็นไหมเขาไม่ได้กรี๊ดคุณ
มานี่มามานี่มา
คิดไปเองตลอดอ่ะ
โอ้โหบอกแล้วไงคิดอะไรก็ได้อย่าคิดไปเองสอนไม่เคยจำเอาขยับมาขยับมา
มาอยู่ตรงนี้
ครับ
มาอยู่ตรงนี้แหละ
พรุ่งนี้แล้ว
พรุ่งนี้แล้วจะแจกล้าน
ใช่
ล้านที่2ทองคำมูลค่า1 ล้านบาทในกิจกรรมบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี 2ไม่อยากให้พลาดเลยต้องมาย้ำยังไง
ก็ต้องย้ำกันแหละพรุ่งนี้เราจะแจกล้านครั้งที่2นะคะแต่ว่าวันนี้มอเตอร์ไซค์ Honda New Click 125 ก็ยังต้องแจกอย่างต่อเนื่องไปตามหาผู้โชคดีสำหรับวันนี้กันก่อนเลย
พร้อมยัง
พร้อมครับ
4 3 2
ลุย
สูงสูงค่ะคุณชนะสูงสูง
ได้เลย
น้องไม่ตาม
เอาไป
มาเลยค่ะ มาเลยค่ะ อีกนิดนึงคุณชนะ สูงสูงเลย ได้แล้วค่ะ ยินดีด้วยค่ะ
และผู้โชคดีวันนี้คือคุณถวิล บัวหลง ยินดีกับผู้โชคดีด้วยนะครับ ย้ำกันตรงนี้นะกิจกรรมนี้เนี่ยเขาไม่ได้แจกแค่รถมอเตอร์ไซค์นะครับเขาเนี่ยแจกล้านทุกเดือนด้วยนะ
จับทองคำมูลค่า1 ล้านบาทครั้งที่2และจะเป็นของใครลุ้นจะแย่อยู่แล้วเนี่ย
เอางี้เพื่อความชัดเจนนะอยากให้คุณผู้ชมได้ร่วมสนุกกันอย่างถูกต้องตามกติกา กติกาเป็นอย่างไรเอาไปดูจ้า
กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์100 คัน นี่ง่าย เพียงส่งฝา CARABAODANG เขียนคำว่าวิตามิน B12 ตามด้วยชื่อ นามสกุล เบอร์โทรศัพท์ เขียนด้วยลายมือเท่านั้น หรือส่งฝาคันโซคูณ2แล้วเขียนคำว่าตับ ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ เขียนด้วยลายมือเช่นกัน พับใส่ฝาแล้วบีบ ส่งที่กล่องรับชิ้นส่วน ตามร้านค้าที่ร่วมรายการ หรือที่อยู่ตามที่ปรากฏ ส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง 31 กรกฎาคม 2566 ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว เวลา 9:30 น.